ดูดวงชะตาเปิดกรรมเพื่อนๆที่เกิดในราศีตุลปี 2567 คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะขอเจาะลึกเดือนกุมภาพันธ์นะครับว่าเพื่อนๆที่เกิดในราศีตุลเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีตุลทุกท่านทุกคนด้วยนะครับก็คลิปนี้เนี่ยจะพูดถึงบุญกรรมที่จะเกิดขึ้นกับท่านเน้นไปที่เดือนกุมภาเป็นหลักเลยนะครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เกิดราศีตุลนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าในเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้นะครับ เป็นเดือนที่เรียกได้ว่าท่านเนี่ยต้องสู้ต้องลุยนะครับเพื่อความสำเร็จของตัวท่านเองนะครับในช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวประจำตัวท่านเนี่ยยังเดินดีอยู่มากๆนะครับดาวพระศุกร์ที่เป็นดาวประจำตัวท่านน่ะ อยู่ในเรือนสหัชชะนะครับแล้ว ยังมีพระอังคารนะครับที่เป็นดาวคู่มิตรเนี่ยมาอยู่ร่วมเรือนกันด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็น ต้นเดือนที่ดีนะครับเป็นต้นเดือนที่ดวงดีดวงเด่นเลยนะครับแล้วดาวพระศุกร์เนี่ยก็ได้ตำแหน่ง มหาจักรด้วยนะครับถือว่าต้นเดือนกุมภาเนี่ยจะทำอะไรให้รีบทำซะนะครับพอหลังวันที่13ไปแล้วดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรนะครับ ก็ ย้ายเข้าสู่เรือนพันธุก็จริงแต่ว่าดาวที่ประจำอยู่ราศีมังกรเนี่ยคือพระเสาร์ที่เป็นเจ้าเรือนเนี่ยก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นคู่ศัตรูกันก็ ท่านทำอะไรเนี่ยก็อาจจะต้องไปแก้ปัญหาต้องไปลุยงานต้องไปแก้ไขอุปสรรคต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่เกิดราศีตุลนะก็ ช่วงต้นเดือนเนี่ยอยากทำอะไรทำอยากลุยอะไรลุยนะครับอยากลองทำอะไรใหม่ๆลองช่วงต้นเดือนนี่แหละนะครับไม่ต้องรีรอนะครับยิ่งรอยิ่งไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยคนเกิดราศีตุลเนี่ยช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ท่านถือว่าดวงดีมากๆนะครับในเรื่องของการเงินนะครับการเงิน ช่วง ต้นเดือนนะครับช่วงต้นเดือนเนี่ยเรื่องการเงินอาจจะเสียเงินไปกับเพื่อนฝูงสังคมการหา connection ต่างๆนะครับแต่พอหลังจากวันที่ 5 ไปแล้วนะครับวันที่ 5 กุมภาพันธ์ไปแล้วนะก็เรื่องการเงินของท่านเนี่ยจะดีขึ้นนะครับท่านจะหาเงินเข้าบ้านได้มากขึ้นหาเงินเข้าบ้านหาเงินให้คนในบ้านหาเงินเก็บไว้ในบ้านได้มากขึ้นเยอะเลยนะครับเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยกำลังจะเป็นมหาอุดตั้งแต่วันที่ 5 เป็นต้นไปนะครับดังนั้นเนี่ยอดทนอีกนิดนึงนะครับหลังวันที่ 5 ดาวการเงินจะดีขึ้นนะครับการเงินดีนะครับ อะไรหลายๆอย่างก็จะดีตามมานะครับคือ 1-4 เนี่ยต้องอดทนนิดนึงแต่วันที่ 5 เนี่ยการเงินจะฟื้นฟูและการเงินจะโอเคขึ้นการเงินจะมีรายได้เข้ามามากกว่าเดิมนะครับดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่เกิด ราศีตุลเนี่ยต้องรีบแล้วนะครับการหาเงินเนี่ยต้องรีบเลยนะรีบด่วนๆเลยนะครับ ก็ส่วนในเรื่องของความรักนะครับความรักเนี่ย สำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะคนที่ยังโสดอยู่เนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่จะเจอจากเพื่อนเพื่อนอาจจะแนะนำมาคน รู้จักอาจจะแนะนำมานะครับพอหลังวันที่5ไปแล้วเนี่ยก็อาจจะได้ความรักนะครับบางทีอาจจะเป็นคนในบ้านแนะนำให้รู้จักก็ได้นะครับอาจจะเป็นญาติพี่น้องเราแนะนำให้รู้จักหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้ นะครับแล้วก็คนที่มีแฟนแล้วเนี่ยก็มีเกณฑ์นะครับใช้คำว่ามีเกณฑ์นะที่จะแต่งงานนะครับมีเกณฑ์ที่จะแต่งเข้านะครับถือว่าค่อนข้างดีนะในเรื่องของความรักแล้วในเรื่องของความรักเนี่ยก็ดีมากๆเช่นกันนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดี เนี่ยก็ยังเล็งลัคนาอยู่นะครับอยู่ในภพปัตตนิอยู่คู่กับพระเกศนะครับก็ทายได้กว้างมากเลยใครที่ยังโสดอยากเจอคู่แท้นะหนึ่งนะครับบางทีเนี่ยคู่แท้คุณอาจจะเป็นคนที่ตอนเด็กๆอาจจะไม่ค่อยถูกกันอาจจะเคยทะเลาะกันสมัยเรียนนะครับบางทีตอนเรียนเนี่ยเถียงกันโอ้โหตีกันไปตีกันมาแล้วมารักกันก็เป็นไปได้นะครับสองอาจจะเป็นเพื่อนเก่าเราสมัยเรียนก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องความรักถือว่า ค่อนข้างดีนะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดราศีตุลนะครับหรืออาจจะเจอกันในวัดในวาก็ได้นะครับไม่แน่นะหรืออาจจะเจอกันแบบในโรงพยาบาลในโรงเรียนในวัดก็ได้นะครับและที่สำคัญนะครับตอนนี้คนที่เกิดราศีตุลเนี่ยยังดวงดีอยู่นะปีนี้เพราะว่าดาวพฤหัสบดีนะครับที่เป็นดาวสุภเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุด อยู่ในภพปัตตนิก็คือเล็งลักส่งผลมาถึงเจ้าชะตาด้วยนะครับได้ตำแหน่งราชาโชคนะทำอะไรก็ยังดีทำอะไรก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับ ถือว่าดีนะแต่ว่าก็มีข้อเสียอยู่นิดหน่อยนะครับนั่นก็คือหลัง 30 เมษายนไปแล้วคนตุลเนี่ยดาวพฤหัสบดีลงเป็น8นะครับก็คือเป็นพินทุบาทนะต้องระมัดระวังการใช้ชีวิตระมัดระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับระมัดระวังเรื่องการเดินทางนะครับข้อดีคือมีเกณฑ์ได้เดินทางไปไหว้พระในต่างถิ่นต่างแดนอย่างใกล้ๆก็อาจจะเป็นต่างจังหวัดอย่างไกลๆก็อาจจะเป็นต่างประเทศนะครับนั่นคือข้อดีแต่ข้อเสียคือให้ระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บการทำอะไรเนี่ยอาจจะ ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย นะครับก็ต้องอดทนไปก่อนนะดังนั้นเนี่ย ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 เมษายนอยากทำอะไรรีบทำไปเลยนะครับจะดีกับตัวท่านเองนะ ส่วนพระราหูที่อยู่ในภพอริเนี่ย ผมจะบอกท่านอย่างนี้ว่าการทำบุญแก้ดวงนะครับก็คือทำบุญเกี่ยวกับโลงศพนะครับแล้วตั้งจิตอธิษฐานอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับแล้วก็พระมฤตยูที่อยู่ภพมรณะด้วยนะครับก็ ทำบุญนะครับ แล้วก็อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรนะ บางทีดาวเนี่ยเราก็ใช้บอกกรรมได้นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราทำแล้วอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็จะดีขึ้นนะครับในอนาคตนะ อันนี้ก็ต้องไปลองทำกันดูนะครับ ไปทำบุญอุทิศบุญกุศลให้กับผู้ที่เราเคยล่วงเกินมาในอดีตชาตินะครับ ก็สุดท้ายนะครับขอฝากไว้ใครนะครับที่สนใจตั้งชื่อมงคลหรือออกแบบลายเซ็นก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ หรือใครนะครับที่สนใจนะครับเรียนไพ่ยิปซีขั้นพื้นฐานก็ติดต่อเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ขออวยพรให้คนที่เกิดราศีตุลรุ่งเรืองร่ำรวย แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่งทุกอย่างทุก เรื่องที่ทำนะครับ ก็ ขอให้ ท่านทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็รวยนะครับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับ เจริญรุ่งเรือง นะครับ อย่างเดียวเลยนะ ไปข้างหน้าอย่างเดียว นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้กันด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ก็คือ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปเผื่อให้เพื่อนๆที่อาจจะยังไม่มีแนวทางได้เข้ามาดู นะครับ ก็คลิปนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ คลิปถัดไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ